อืม มาแล้วพี่น้อง อืมผักเฮีย กินตำบักหุ่ง อืม หวาดของแซ่บพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนๆ ตำบักหุ่ง อืม ข้าว อืม อืม ขายเองตำเองแซ่บ น่ะ อืมแซ่บ ตำปูปลาร้าพี่น้องเอ้ย อืม มาเพื่ออยาก ผู้ใดอยากกลับมาได้อาหารสาวพิม อืม มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วพี่น้อง เหลือตำบักหุ่ง อืม คักพี่น้อง อืม จ้าจ้า ตอนสิปิดร้านพี่น้อง ขอจะคกปิดร้านค่ะ อืม แซ่บแฮง คนบางคนมักกินตำส้มอะ อืม มะม่วงเชอเบยก็มีคนเอามาฝาก มื้อนี้ต้องขอขอบมกขอบใจลูกค้าทุกผู้ทุกคนเด้อ คันเห็นแม่ค้าอยู่ในคลิปก็ได้ ขอขอบใจที่มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวแม่ค้า กับตำบักหุ่งนะคะทุกมื้อทุกมื้อ ขอบใจหลายๆ เดี๋ยวนี้เวลาบ่ายสามมาแม่ค้าสิปิดร้านแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดกินทันก็ทันเด้อ แม่ค้าสิไปขายหมดมื้อคือเก่าแล้ว เพราะว่าแม่ค้าเสียเวลาไปปลูกมะ มะเขือมะเขือเคืออยู่หน้าแล้วเด้บัดนี้ อืม พี่น้องคะมันแซ่บแฮง อืม อะ อืม แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย อืม อืม เดี๋ยวนะ น้ำข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดก อืม กินผู้เดียวพี่น้องเฮ็ดได้ก็ได้บ่มีคนกินนำ อืม ซอยจากกับน้ำปลาแดกข้าวปุ้นเนี่ยพี่น้องอืม อืม แซ่บแฮงพี่น้อง จัดต่อก่อน